สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำร้านอาหารนะคะ ชื่อร้านครัวบ้านเราค่ะ นี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูที่ร้านนะคะ ถึงที่ร้านก็จองคิว แล้วก็มาเลือกสั่งอาหารกันนะคะ ราคาเริ่มต้นก็ 50 60 ขึ้นไปค่ะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ วัตถุดิบสดมากเลยค่ะ เมนูเขามีหลากหลายมากเลยนะคะ ไปค่ะสั่งอาหารกันค่ะ
มีทะเลนะคะ ครัวบ้านเรา นี้มาราคาอย่างที่หนึ่งหอยนางรมทรงเครื่องค่ะ จานละ น่าจะ140 บาทนะคะ อันนี้นะ อยากได้อันนี้อีก ผักกระถินเนี่ยชอบอร่อย น้ำจิ้มแซ่บมาก จานที่สองนะคะ เป็นปลาทูทอดราดน้ำปลานะคะ อันนี้นะคะอย่างที่สามยำผักกูดเมนูแนะนำของที่ร้านนะคะ ยำผักกูดกุ้งสดจานละ120 บาทค่ะ มีปลาทู ยำผักกูด ก็รสจัดมาก นะคะข้าวผัดทะเลค่ะ มีกั้ง มีปลาหมึก มีกุ้ง จานละ150 บาทนะคะข้าวผัดทะเล น่ากินมากเลยค่ะ อันนี้สั่งมาเพิ่มนะคะ ข้าวสวนหอยนางรม อยากกินค่ะ ไม่ได้กินนานแล้ว จานละ30 บาทน่ากินมาก ก็มันเป็นกับ ข้าว มีข้าวจาน งั้นกินหมดเลย พอแล้ว มื้อนี้หมดไป630 บาทนะคะ ใครอยาก ใครมาเที่ยวแถวนี้ก็ลองมาแวะทานกันได้นะคะ ครัวบ้านเรา ราคาไม่แพงค่ะ รสชาติอร่อยด้วยค่ะ วิวติดทะเล มาลองกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวหวานจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อก็ติดตามดูนะคะ บ๊ายบาย